ครับพี่น้องครับ ก็มีหลายคนถามเข้ามาครับผมว่า
โอ้นี่ตัว สิมือใหญ่นะเว้ย
โอ้ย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 
สาธิตวิธีเฮ็ดบั้งไฟโบกให้เบิ่งแหน่ครับ
โอ้ย
เอ้าก็บ่ยากครับพี่น้อง
ยืนลงไป หนีไปหาแม่เธอเลย
เขาก็ซื้อชุดสำเร็จมาครับ
อืมหนีไปหายาผม
แม่มันกินอยู่แหม
นี่ อันนี้ก็เป็นบั้งละสิบบาทเนาะนะ
ไปหายา ยามันออกเลย
เออเล่นหาง
กรณีซื้อมาครับ เนี่ยก็มาม้วนม้วนม้วน พันพันครับ อ่ะ มันก็สิบั้งบ่ใหญ่ดอกครับ
บอลมานั่งบอล มานั่ง
ส่ำบั้งห้าบาทเนาะนี่
อืม
เออ
สิบบาทแม่นบ่
บังหาบาทไม่ยสา
เอาเกลี่ยมือให้มันทอๆกัน
ส่วนมาอยู่มาเล่นอยู่มาอยู่เด้อ
เอา
อือหือคือมันตีโทรศัพท์
นี่ครับรีบกาบกล้วยให้มันเปีย
มันกำลังได้เล่น
ให้ฟองอากาศมันแตกครับ มันจะสิเปียดีแจบดี อืม มือก็ใส่ในกระดาษทิชชู่นี่ละ
ราคาเท่าใดนี่ ราคาสร้างเท่าใด
ต้องเบิ่งมือก่อนครับ
อืม อันนี้ก็มือไม้ครับลานไม้นะซื้อมาว่าท่านได้ลอง แต่ก็เอามาสาธิตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับ
ดังไง
มือใหม่เนาะนะเฮ็ดบั้งไฟโบกบ่ทันเป็น เอาพันพันพันม้วน
เฮ็ดบ่เป็นหยังเชื่อ
เฮาก็สิเอา
เขาถ่ายคลิป
กาบกล้วยนะครับ อ่า
หัวสักเลยใช่ไหมมือใหม่
เอากาบกล้วยนะครับด้านในออกนอกเนาะครับเนาะด้านนอกเข้าใน อ่ามันสิม้วนดีนะ นี่ครับกาบกล้วยนี่ด้านนี้มันสิเป็นด้านในนะครับ ทั้งนี้ลายหลายๆนี่มันสิเป็นด้านนอก กาบกล้วยที่เขานิยมใส่ก็สิเป็นกล้วยกล้วยตีบ นะกาบมันที่ มันสีงามนะกล้วยตีบมันสีงาม ถ้าเราบ่มีอีหลีก็หากล้วยหยังก็ได้ครับกาบซี่ใหญ่
อืมตัวนี้มันคือบ่ได้
นะเอานี่ ขั้นตอนต่อไปก็ต่อยางครับ
ได้บ่
อืม ก็เอายางใหญ่นั่นแหละมาต่อเนาะต่อคือยางเต้น
ตัวนี้ก็ต่อบ่
เต้นกันนี่แหละเออ
สิต่อให้
ประมาณพุ่นละยี่สิบเซนพุ่นละครับจังสิแล้ว นะ
อุ้ยคือได้ใส่ตะปูนำ
ของไฟโบกเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะตะปู ตามอ้วนบัด
แมวไฟโบก
เอานี่เอาก่อนเราสิเคี่ยน
กัน
ไฟโบกก็ต้องใส่ตะปูแม่นบ่พี่
ยางเขาก็ เสียบตะปูเข้าไปก่อนครับนะ สร้างเตาซ้ำไหน จงไว้จักนิ้วหนึงบ่ตะปูหยังนี่
ตะปูสามปู
ตะ ตะปูสามโป้เอา เสียบเข้าไปครับเหลือไว้ประมาณนิ้วหนึง
แต่เป็นมือไม่ยสาจำบังเลย
บ่
ตัวนี้สั่นแห้ง
ตัวนี้คือบ่จำ อืม
มือน้อย
มือยายสา
ยางกิ้วแล้วเด้นี่
มือยายสาหลายกว่านี้อีกเนาะ
อืม ครับพันแล้วครับเคี่ยนธรรมดานี่แหละพี่น้อง
แต่เป็นเสี้ยนแท้เขาเขาสิตำเอาครับตัวเขา
อืม อันนี้บั้งไฟโบกเฮาที่เฮาที่บ่ต่อครับเฮาที่มัดเอา มัด มัดให้ยางมันติดกันเลยครับ ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะ
อยากตัวนี้
ก็จงไว้นะครับจงกาบกล้วยไว้ประมาณหนึ่งเส้นนะครับเพื่อมันใหม่เนาะ ยามนั้นเวลามันใหม่มันทางออกมายังสิบ่ใหม่ยางเฮา นะ อืม มื้อนี้ก็สิเฮ็ดแบบด่วนครับแต่ถ้าเกิดเฮ็ดไปแข่งอีหลีก็สิประณีตประดิษฐ์ประดอยกว่านี้นะ ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้ว
บ่ทันแล้วล่ะ
อ่าสาธิตคร่าวๆก่อน
ปุ่นตะวันตกละ
เฮาสิมีนัดพิเศษนะครับ นัดแข่งขัน วันที่ยี่สิบนี่แหละครับนะติดตามครับผม ประชันกันหลายค่ายอยู่ครับ อืม ก็สิพันพันไปเรื่อยๆนะเรื่อยๆจน จนมันหอดพุ่นละ จน สุดบั้งนะครับ อ่าครับนี่ก็พันจนสุดบั้งครับ จงไว้นี่หัวมันนี่ครับ ไว้ให้มันไปถึกมือข้อให้มันทางออกมาจากโบกเนาะ หางนี่ก็เฮาก็สิใส่หางอันนี้ครับผู้ลางคนก็ว่าดอกอ้อนะครับ ดอกอ้อดอกหญ้านี่ เบาเป็นเบาครับนี่ ดอกหญ้า เนี่ย อันนี้ก็ซื้อมาดอกครับ เพิ่นก็ขายแพงแพง
ทำไมเอาแค่เขาไปตัดเอาเองเลย
อ่า สามอันยี่ เอาพันยางแล้วครับเอากะทิ
เห็นแต่เสียมนั่นน่ะ
เคี่ยนด้วยผ้าเต็บนะ เต็บพันสายไฟนะครับ เคี่ยนเข้าไป เพื่อ เพื่อกันยางมันขาดเพื่อ กัน บ่ให้มันติดโบกนะ คันเราบ่เคี่ยนผ้าเต็บนี่เวลายางมันขาดมันถือไฟถือความร้อนมันสิขาดแล้วมันสิขยายออก หลังจากนั้นมันก็สิไปติดโบกนะ เมื่อได้แล้วเราสิมาเฮ็ดลำตัวได้บัดนี้ นี่ครับวิธีกึ่งลำตัวให้มันตรง <laughs> ใส่ระบบตีนครับระบบตีน <laughs> นะ
โอ้แตกว่ะ
เอา คันถ้ามีแป้นเรียบๆเราเอาแป้นกดเอาครับเลียนไปเลียนมาก็ได้นะผู้ใด บ่มีแป้นก็เอาตีนนี่แหละครับ <laughs>
กลับไปตัวนี้เหนียวดีไหม
กล้วยตีบเนาะ อ่าเขาก็สิปาดสิแต่งได้บัดนี้ จงหวนไว้ครับ
ใช้มือหัวบ่มีมือหัวมันออกบ่เนี่ย
นี่จอยไปเอาเนี่ยไปอยู่ในรถในแคป หัว
มาจะถือไปหา
บอ
โอ้เหลือหลายตัวนี้หาม
เสียดาย
รถได้ล็อกบ่
บอบอ
เอามาไปทั้งถุงเลยบ่
ขึ้น
ถุงสีม่วงอ่ามา
ได้หลายอยู่เลยทำนี่
เร็วมันสีมืดแล้วครับตอนนี้ก็ ใกล้สิหกโมงแล้วสิทันบ่ดอกสิเห็นบ่ นะครับก็แต่งหัวมัน อ่านี่เคี่ยนผ้าเทปบัดนี้เคี่ยน จนนั้นมันอันนี้เต็มลำเลยครับ อย่าเห็นมันเห็นยาง อันนี้มันก็เป็นการเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับเฮ็ดง่ายๆแต่ถ้าเกิดเฮ็ดแข่งอีหลีเอาไปสู่ไปไล่นี่มัน
เจ็บ
ต้องใช้เวลาหลายเติบนะครับต้องประณีตนะอันนี้เวลาเขาหน่อยเขาฝ่าวครับเฮ็ดให้มือใหม่เบิ่งเนาะ สำหรับเซียนเบิ่งเบิ่งก็ขอผ่านนะครับเด้อนะผ่าน นะครับ นี่เฮ็ดให้มือใหม่เพิ่นเบิ่ง นี่ส่วนนี้เขาจะไปเฮ็ดโบกมันนี่นะครับจะเป็นกาบกล้วยนี่ละ
กันเสี่ยงเขาสิลอกออกครึ่งหนึงครับ
ให้มันเบา
เนียน
บ่ต้องปานนั้นก็ได้เอาอ่านั่นคือกันเขาเพื่อต้องการความเบาเขาสิลอกออกแต่ตอนนี้เขาบ่ได้ลอกครับ อ่าเอาเข้าไปในตัวบัง นะครับปาดส่วนเกินออก หยอดด้วยกาวฮ้อนนะฮะ มันก็สิง่ายที่สะดวกขึ้นนะฮะ หยอดกาวฮ้อนเข้าไปในรอยต่อของกาบกล้วย นะฮะ
เอาตันตัวนี้
โอ้ย นี่ครับมือหัวมือข้อครับ นี่ก็เป็นมือทองบังนะมือทองบัง
อืม
ซื้อมากิโลละร้อยนะครับมือที่เขา เจาะหูบังไฟนะครับ
มันต้องมาผสมน้ำไหม ผสมมาเข้าไปอีก
บอบอเขาสำเร็จแล้ว
บ่
แห้งแล้ว
สิเล่นนี่ก็เปลืองหลายอย่างเนาะ
อืม เอานี่หยอดกาวแล้วครับ
โอ้มักตะกาบนี่แหล้วเว้ย
เออเขากำลังปลูกอยู่นะกล้วยตีบเด้อครับเด้อ กล้วยตีบหรือว่ากล้วยตานีนะครับมันสิให้กาบกล้วยสีงาม ลองปลูกทิ้งไว้
แทนที่จะเอามาเฮ็ด
อ่าอันนี้ก็ที่เคี่ยนโบกครับ นะเคี่ยนเคี่ยนมองอันนี้แหละมองปลายบังมันนะครับ อืมเอายางหรือเอาเสือกฟางก็ได้นะครับ มัดจุ่มเข้าไป ราคาสร้างเท่าไหร่ ให้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้มือบ่ฮู้ครับ
บุ๋งไฟเสร็จสิเล่นโทรศัพท์เลยได้ไหมครับ
คันหมู่เคยเฮ็ดนี่ แปดสิบเก้าสิบครับ
เห็นไหม
คันบังซ้ำนี่
บ่
บ่รับประกันร้อยห้าสิบบ่
โอ้ย
อันนั้นมันไฟเป็นขีดดอกโบกเป็นขีดหมดละ
คันราคาร้อยกว่านั่น ต้องตำเอาครับ
อืม
ราคาร้อยสี่ร้อยห้าก็ไล่ได้ครับคันตำเอาครับ
อืม ตำเอาไว้ที่จองหู้เลย
ได้ครับ
นี่นะใครเอา
บ่ก็แท่งเอานี่ล่ะ
อืมคือแท่งเขา
เขาคือเก่า
เอา
หือ
โอ้มี มีหูลมอีก
ฮะ
มันแล้วแต่ของไผของมันเฮ็ดครับ
เสื้อมันตก
อ๋ออืมส่วนนี้ปล่อยหูลมพร้อมครับให้ลมลมมันผ่าน เอาหยอดกาวตาสางเพื่อให้มันแข็งโตครับมันที่เป็นทรงแม่นบ่ อ่า ถอดออกมาก็จะเป็นโบกครับ ที่ประมาณนี้ เอานี่ครับโต โตลำโตบังได้แล้วครับต่อไปเป็นหางนะ หางนี่ก็ที่สิเอาหอดพุ่นเลยบ่เดี๋ยวนี้
หางยาว
แม่น
โอ้นี่ก็ลอกออกครับสิเอาหางแหลมมันนำ อ่าสิเอายาวประมาณจักเมตรนี่หางนี่
คันตามบั้งไฟน้อยๆส่ำนี้เจ็ดสิบเซนครับ มันสิพอดีกัน
เจ็ดสิบ อืม
คันเลยเจ็ดสิบเซนไปมันก็ดีอยู่มันก็เมียบอยู่แต่มันสิลงหนัก
อืมลงจมกันสั่นดิ
คันสั้นนี่
ลำดาบบ่
บ่ครับมันสิเบาเวลาลงลำดาบบ่ค่อยมีดอก
บ่ไฟหน่อย
หอยว่าแม่นผักอีตู้ผุนไหลไปผุนมันเกิดที่มันตีนเจ้าเต็มอยู่
โอ้วัดละเอาทิ้งได้วะส่วนหัวมันเสียดายเนาะซื้อมาหลายบาทโอ้ยเฮ็ดได้อีกบั้งนึงนี่ของแท้เขาเฮ็ดได้นี่
ซื้อมาบักแพงหนึ่ง โอ้ยพอดีเลยเป็นไม่แสอะ
หาง อืมเอานี่ครับเบิ่งเบิ่งโอ้ยแต่งเบิ่งลายอันบ่นี่ฮะ
แม่น
เห็นบ่ให้ลายมันขวมลงแม่นบ่
มันโกง
อุ้ยโคตรยากดิ
อืม ลายมันโกงมันวะ
น้ำหยัง
เอา
โอ้เส้น
น้ำสั่ง
อย่าไปแล้วนางนั่ง
เอาขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเฮ็ดหนวดกุ้งนะครับก็หาบ่ยากพี่น้อง
แต่มันมะเขืออยู่
ตะเกียบกินเนื้อย่างนี่แหละครับใส่ดี
ต้องเอาเป็นตะเกียบไม้ไผ่เด้อครับ
อ่าตะเกียบไม้ไผ่มะพร้าเครื่องครับอ่าเรามันเปีย
บ่เคยเฮ็ดเลยเขาบ่เคยเฮ็ดแต่เขาเคยเฮ็ด อืม
อืมนี่ทาบหนวดกุ้ง
แล้วเขาก็สิเอาตัวนี้ไปทับอันนั้น นี่ ไอ้พี่ยาคือหน้าบูด
อืมแล้วก็ทากาว
ยิ้มบ่เป็นบ่ ควรออก
เห็นมาดอกเริ่มมืดแล้วครับ
ตื่น
นี่ก็เอาหางใส่นะครับประมาณ
เฮ็ดเฮือนต่อหน่อยอ่ะ
ประมาณหนึ่งส่วนสามของบังนะท่ากาวมัน
มา มา
เตละเก่า
มา
เด็กน้อยตกลงหัวอันนี้พุ่นแล้ว
เอ๊ะโว้ย
เอา
เอาตัวก็มาดีตัวก็ดีนะไปตัวอยากเสียดอ่ะเอ้ยบ้าแม่กูสิบสนะจะเคือเลยบ่ พี่ก็ให้ดีแบบนี้จังเจ็ดนี่
กาวนี่ก็เป็นกาวห่อนนะครับมันแห้งเร็วนะ
เป็นยังไงเป็นสามคนเองไง ก็ว่าสูงไปเลย เขาสนาหมอพี่
อืม
เออ เปลี่ยนกัน
อยู่พ
เขาสนาหมอี่พี่ หมอพี่สนาหมอบอล
แม่นคู่นี่บ่นี่
เอาบ่อยู่เด้อบัด
โอ้ย
โอ้ย
เออบักห้านี่ย่างดีแท้ อย่าดีเท่าอย่าดีเลย เดือกเบิดเอากำมือหยัง หมอบอลนี่แน่ครับเว้ย หยังก็ไม่สู้เดี๋ยวเดี๋ยว มาเขาสนาหมอบอลหมอพี่สนาเฮาพี่ดีพี่
อืม ครับ
เก่าอยู่บ่นี่
นะสิบ่มัดบ่
นี่ นี่นี่
เอา หลังจากทากาวแล้วนะครับก็ใส่ด้ายแล้วมัดนะ
มา
มีด้ายมัดก็ได้เสือกฟางก็ดี
นี่ ตายเพราะว่าบักสองตัวนี่ นี่ เออไม่เจ็บ นี่ ไม่เจ็บ นี่
กันได้นี่ดีครับเพราะว่ามันเหนียวแล้วก็เบา
เออเดี๋ยว
เส้นน้อย
อย่าแป้งผักแม่
อืม
อย่าเหยียบนะลูก
เคี่ยนแล้วก็หยอดกาวฮ้อน
คนละทางเลย ยากา เฮ้ยไม่เป่ายิงฉุบ โจ เฮาสนาหมอบอลหมอพี่สนาเฮาเนี่ย เอ้ย โอ้ย ดีแบบนี้เหนียวในกลางดีที่แห้งเลย ดีเป็นปะ วะ เอาดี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 ได้ก็ได้ บ่ค่อยเจ็บบ่ ก็เลยเด้อยันหมอบอลทองไห้ว่ะ บ่ย่านดอก
นะ กับพันคอละประมาณ นิ้วนึงนี่แหละครับ
พันได้หยังบ่พอสิมัดอยู่
อยู่
อย่าแบมืออ่อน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  อ่อนอ่อน
หรือว่าพันประดิษฐ์สวยงาม
หาว่ะ กาวมันบ่ติด
พี่เจ็บแล้ว
กาวติดแล้วมันฉีกเนาะ
พี่เจ็บแล้วเศร้าเหรียญเลยบ่พี่ ได้เออ
มันจะเจียมตาออกไป
เอา ครับประมาณนี้ครับวิธีการมัด เฮ็ดง่ายๆ ถ้าเกิด บั้งไฟแข่งเขาค่ายใหญ่เขาก็เฮ็ดพิถีพิถันอยู่ครับเฮ็ดแบบใกล้เคียงกับบั้งไฟใหญ่พู้นล่ะครับ วิธีการมัดการเฮ็ดบั้งเฮ็ดเลาเขา อันนั้นเขาเฮ็ดไปแข่งนะ สำหรับมือใหม่เราลองหัดเฮ็ดเล่นก็เฮ็ดแบบง่ายๆไปก่อนครับนะ คอยร่ำเรียนคอยแลกเปลี่ยนวิธีการเอา
อุ้ย เจ็บใส่เนาะบัด
เอางานเขา หลังจากนั้นเขาก็ตัดนี่แหละครับบักแนวติดสังกะสีหัวนะแนวยาสังกะสี นะครับเป็นแผ่น กันร้อนเนาะ เอามาติด ใส่หางมันครับกันหางไหม้
กินมาเพิ่มพลังเด้อ
แผ่นยาสังกะสี ตัดกว้างประมาณ เส้นเคืองนะครับ
ตีนอย่าของเด้อ
ยาวสักประมาณ สิบกว่าเส้นนะก็ว่ากันไปมักสั้นมักยาว
มานี่เร็วๆมาเอา
นะฮะ ห้วย
เพิ่มพลังเร็วๆเติมน้ำมันลูก
ติดลงไปไล่ตั้งแต่พุ่นละบังจนหอดหางมันพุ่นเออ
บอกมาเติมน้ำมันอย่าไปเหยียบแป้งผัก
ครับกัน กันมันไหมหาง ติดลายก็บ่ดีครับมันหนัก
อ๋อแล้วบั้งโทรหาโทรหกเขาต้องเฮ็ดจั่งซี้บ่
โอ้ก็เฮ็ดยากกว่านี้ อ่าเมื่อได้แล้วเมื่อได้แล้วเซิร์นครับ
เขาบ่ได้ท่วงแบบนี้นะครับ
นี่ครับทวงครับ อ่าวิธีทวงก็บ่ยากครับเซิร์นขึ้นเลย นะ ผ่านบ่ได้บ่
ได้ได้ได้เผาหัวออกเลย
เอา เออ เอาหลังจากนั้นก็สิใส่ มือหัวครับมือหัวเพื่อให้มันถีบโบกขึ้นออกมาเนาะ นี่ก็เป็นมือลำโตเพิ่น แห้งครับ พึบดันออกเลยล่ะนี่
หมดหรือยังเร็วมาเอา
เขาก็ใส่ถุงยางนี่แหละครับถุงยาง อ่าตักเอามือหัว
มามาเอาหมด
ประมาณซ้อนหนึ่งนี่แหละครับ
ช้อนหยัง ช้อนโต๊ะหรือช้อนชา
อืมซ้อนโต๊ะนะ
ช้อนโต๊ะมันน้อยโพดเดะล่ะ
แล้วก็ห่อเป็นกลมๆ
มาเร็วๆมาเอามา
แล้วก็มัดอะไร
ถ้ากินมาต้องเป็นแลนไปกันแท้เลย
คือหน่อยแท้ออกบ่ล่ะ โอ้ซ้ำบังละหาเนาะบัง ตายเปียดแข้งเขาแผลหมดปีแล้วเว้ย บังหน่อยพวด ต้องใส่สองอัน
ซื้อมาเท่าใด
บังละสิบ
นี่บ่
อืม นะฮะ
คนขายติเดะ
ก็บ่ได้ดอกขี้เกียจเพียงเฮ็ดยาก อ่าครับ อืมตัดส่วนเกินออก ยัดใส่โบกเลยมัน ครับ
ใช่ล่ะของถอด
อืม
ใช่ล่ะฮะ
เอา
นี่เด้หาง
บ่นี่ตัวแป๊บอยู่นี่ไม่ใช่ล่ะ
หัวมัน เอาวิธีฐานบั้งไฟโบกก็บ่ยากครับพี่น้องใส่ท่อ พี วี ซี นี่ละ นะไปมัดใส่กับหลักกับหยังก็ได้ ตั้งองศาตามใจมัก นะ จักเสียนบ่ดอกคำล่ะ
ถอดก่อนถอดก่อน
ตอนต่อไปก็เป็นการเอาตะปูออกครับ
ภาษากลางเขาเรียกอะไร ตะปู
อ่า
ตะตะปูภาษากลางเขาเรียกอะไร
ครับ เพื่อให้เป็นหูนะ บั้งไฟบางนี้เฮาสิบ่ได้ต่อชนวนนะครับ
บ่มี
เอาดอกตะปูนะมันก็ตะปูด้วยล่ะ
สิเป็นการจุดดาก
ส่วนมากเขาก็ใส่จำนวนล่ะครับ
อ่าจุดดาก
แก้ม
คันเฮามีชนวนก็จุดดากเอา เอาแล้วครับบั้งไฟขึ้นฐานครับ
มา
เอาพี่น้องบั้งไฟบางนี้ก็เป็นของทีมงาน อีสานโปรดักชั่นนะครับเป็นบั้งไฟโบกขนาด เครื่องขีดนะฮะหรือว่าบังละห้าบาทนี่แหละ
เอาลงไปนะมันจะเอาไม่ได้
เอ่อสร้างสรรค์ผลงานโดยสร้างเต๋าครับ
ก๋วยเตี๋ยว
เอ่อ
นำเสนอโดย
มือนี้นำมาสู่เต็มที่นะครับ เพื่อให้พี่น้องได้เห็นได้ลุ้นน้ำกันนะ ราคาสร้างอยู่ หกสิบวิเพิ่นมา
เดี๋ยวปิดหู
<laughs> นี่ก็เอาหญ้าครับหญ้ายัด
เฮ้ย
ยัดใส่หูมัน อ่าเพื่อดัดทรงดัดหยังมันให้มันแน่นมันฟิตแน่จังหน่อย นะครับ เอา แต่งตัวแต่งตัวเรียบร้อยเอากรรมการเออกรรมการพร้อมบ่ นะครับ
พร้อม
พี่เลี้ยงลงจากฐานนะครับ บอกราเจ้าที่เจ้าฐาน
อย่าไปใกล้
คอยบังไฟทีมงานอีสานโปรดักชั่น ขึ้นสูงๆลงซาซาได้เวลาหลายๆ
นี่มันอยู่ตรงนี้
สาม สอง หนึ่งไป เอา ไฟติดแล้วครับพี่น้อง
อุดหูไว้เอามืออุดหูไว้
เนี่ย เอา เปลี่ยนต่อเปลี่ยนต่อต่อสอง
ฝากหน้ามี
ต่อสองครับ
ตั้งไว้ที่หลัง เลี้ยว
โอ้ย
นี่กินกับพี่พี่นี่
ใส่เวลาจอยจับในเวลาหน่อยสิล่ะ จอยเออมันขึ้นแล้วก็กดเลยเด้ ออกจากออกจากทางออกจากทางคือกด โอ้ยคนจุดกระยานครับบัดนี้
เดี๋ยว สามสองหนึ่งไป
โอ้ย
มือยังน้อย
เอาติดแล้วพี่น้อง วาย โอ้ยพุ่นพี่น้อง ปาดพุ่น
ฮอดพระจันทร์แล้วพวก
มีดซิมซิม
โอ้
มืออาชีพ
นี่แหละครับบังไฟจุดดากครับบังไฟจุดดากมันที่ขึ้นประมาณนี้ มันบ่คือ
เดี๋ยวอีกไหมข้าว
แง่จะนวลเข้าไปจุดข้างในครับ
เห็นบ่ล่ะ
มันสินั่งฐานดนเนี่ย แต่ก็ขึ้นสูงอยู่ครับสูงแห้งแน่บ่เห็นเลย ดักเอาดักเอา
สิดักเห็น
เห็นขันมันลงมาไกลมันเห็นเนี่ย ดักเบิ่งครับ มืดแล้วนะตอนนี้ประมาณ หกโมงกว่า
ลงนี่เด้อไม่เอาย่อไป
มือไม่ช้าดีกว่า
อืมคอยครับตัวนี้ มือยังคอยอยู่ครับซื้อมานะครับซื้อมาจากในเมือง
กินมาเติมน้ำมัน
คอยแห้งนะครับเดี๋ยวสิได้เปลี่ยนเอามือทองบังใส่
อย่าเหยียบแป้งผักนะ
แบบนี้ไปแข่งแพ้ครับ ได้มากำลังมาล่องนะพี่น้อง
มามาอ้ำมาอ้ำมาเติมน้ำมัน
มือยังถือว่าอ่อนอยู่
ย่ายเมื่อละบอก
มือลืมหันไปทางนี้เนาะ
เมื่อละบอก
เออ
บ่เห็น
นี่ลืมหันไปทางนี้มันจะสิ
ตัดแสงเนาะ เห็นบ่ล่ะ
มันนี้ไม่เห็นหรอก
มือนี่บ่มีลมเลยเอาอีกไหมนี่เอา
ก็บินสูงอยู่เนาะ
ไม่เอา
คันจุดดากไอ้จุดชนวนเข้าไป
หนึ่งนาทีกว่าแล้ว
หนึ่งนาทีกว่ากับหกสิบวิ นะครับมืดแห้งครับมืด
แปดสิบวิล่ะ
จะได้ซ้ำนี่ละ
เจ็บไหมลูกไม่เอาไม่เอาค่ะ
เออ ก็สิประมาณนี้
เอาไว้ไปตีพี่วายุ
ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะแนมมาเห็นครับ มืดแล้ว ก็เป็นการเฮ็ด
เก้าสิบล่ะ
ข่าวๆให้เบิ่งเนาะบั้งไฟโบกนะครับ ขึ้นดีบ่ดีก็อยู่น้ำมือน้ำแน่นะครับปัจจัยหลัก
ร้อยล่ะ
แล้วก็ องค์ประกอบอื่นๆครับก็ลองเฮ็ดลองทำเบิ่งนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ กันสำหรับเซียนก็ขอผ่านนะครับเด้อนะครับคลิปนี้ ขอบคุณครับ